ขังหญิง
อ่าอ่าใช่
เออที่บอกมันมีเมียอ่าแล้วไปได้เมียไหนอ๋อผมไปได้ที่วงเวียนใหญ่ครับอ่าแล้วไปได้ยังไงบอกก็ผมอ่ะไปเที่ยวแถววงเวียนใหญ่ใช่ป่ะก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้นะเขาแซวผมเฮ้ยเขาแซวมึงเหรอเขาแซวว่าอะไรอ่ะเที่ยวปะคะเที่ยวปะคะเที่ยวปะคะ
โยโยโย โย
เขาบอกไอ้เหี้ยกูไม่ได้แซวหาลูกค้า
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ สอง ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับที่บอกว่าหลับเนี่ยนะ
ขั้นตอนแรกก็ เออขั้นตอนแรกก็แรกๆก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็ตามกฎไป
อันนั้นอันนั้นยังผิดครั้งแรก
มันเออคันลูกพวกคณะลูกสูงก็สาม
ก็สามที
เออสามที่
ทีมีใบแดงอะไรก็เรื่อยๆก็
สามทีระยะแบบพอประมาณ
เออ
ระยะระยะแบบว่า
หลังๆก็เริ่มโกไม่เลิกกันเลย
เริ่มเพิ่มเข้าไปไม่เลิก
เริ่มใบแดงไง
เออโกไม่เลิกก็
ซ้ำซากซ้ำซาก
ไม่เลิก
ทำท่ากับโกเดินอยู่อย่างนั้น
เออ
ชุดสุดท้ายถึงก็สลบ
ตลก
เจาะเข้าไปลมออกไปแล้วสลบไปเลยอ่ะ
กี่ทีกี่ที
ยัง ได้เยอะอยู่นะมันนั้นได้เยอะอยู่
เยอะ
วันนั้นโดนเยอะใช่ป่ะ
ช่วยกันจับ
วันนั้นล็อกล็อกล็อกกันทั้งห้องอ่ะ
ล็อกกันนะ
ล็อกเลย
อ๋อมีการล็อกตัวด้วยไหม
ล็อก
กันดิ้น
คนรักเยอะ ไอ้เป๋คนรักเยอะ
แล้วก็ไปหลอกมันนะที่ประกาศไม่เรียกอ่ะเห็นมันอยู่กลางสนามใส่กางเกงในประกาศไม่หลอกให้มันเดินเข้ามาใกล้ตึก
เออ
อ่า
เข้ามาก็เกมเลยอ้าเจอของพี่แน่ โอ้บอกเสียใจเขาโดนวางงาน
โอ้โดนวางงาน
โดนงาน
โดนวาง
โดนวางงาน
ไม่เลิกไอ้นี่มันใส่เดินทั่วแดน
เออ
ใส่เกงในเดินตึกตักตึกตักตึกตักอยู่นั่นน่ะ
หลับเลยเหรอ
หลับเลยอ้าสุดท้ายหลับเลย
ถึงก็ แล้วหน้าฟั่มไปเลยต้องลากกลับมาหมดสติอะโดน
โอ้ย
ไอ้แม็กกับผมฮาที่วันวันนั้นว่าขอจบเดียวเลยดีกว่า
จบเดียว
เพราะมันเกมบ่อยมากปิดปิดไม่ได้ไอ้แม็กบอกขอจบเดียวเลยดีกว่าขอสิบทีวันเดียวรวดเดียวจบได้ไหม
เออเออไอ้แม็กเนี่ยไอ้แม็กเนี่ย อืม อืม
มั่นใจมาก
ผมได้บอกมึงรับได้หรือเปล่าบอก
อืม
คือแบบก็ไหวอะขอสิบทีจบไม่งั้นต้องโดนเวลาสาม
อืม
โดนเวลาสาม เขาเบอร์ไปเรื่อยๆอะเขาเชียร์กันทั้งห้องนะช่วยกันจับมันหน่อย
อืม
พอโดนทีแม่งก็เจ็บทรมานมันทนไปถึงแปดนะ
ใช่
ถึงแปดแล้วนะอีกสองทีจะจบแล้วนะ
เหรอทนได้ถึงแปดเลยเหรอ
เออ แปด
เออผม ผมไม่ไหวแล้วพี่ พอแค่นี้
อุ้ย
ผมว่าไอ้เยี่ยมทนไปแปดแล้วอีกสองไม่ทนไว้
อ่าอ่าได้ได้ได้
เพราะว่าเพราะว่าสิบทีเนี่ยคือปลดล็อกไปเลย
เออ
อืม
มึงจะทำอะไรกูไม่ว่า
จบเลย
อืมใช่ป่ะ
แม่งถอดใจอีกสองทีแม่งถอด
ไอ้พวกนี้ได้ได้
ไม่ไหว เบอร์ต่อไปเบอร์ต่อไป
เออ
สู้ต่อไปลูกรักลูก
มันไม่ไหวจริงโอ้ยมันชัก
ไม่ไหว ไม่ไหว
ไม่ไหว
เออ
ไม่ไหว
มันอย่างนี้
ลงแรง
โทษนะ
เออเออ
เฮ้ยกระโดดด้วยนะ
โอ้ยกระโดดด้วยเหรออืม
กระโดดเลย
แล้วมีแผนกช่วยจับแบบจับให้ตึงที่สุดจับให้เข้าเป้าแบบตึงตึงมัน
แบบ ไอ้ล็อกล็อกยังไงอ่ะสมมติว่าผมผม
ล็อกตึงไปเลยเนี่ย
ไง
จับไม่จับ
แล้วจับไม่แบบว่าเน้นให้แบบว่าเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวก่อนกล้องจับได้ป่ะคือคือคือมันเน้นตรงน่องด้วยนะเว้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงนี้ไอ้ไม่ใช่มีแบบ
คือต้องบีบให้ตึงด้วยเหรอ
ตรงนี้พี่เนี่ยมันจะมีจ้ำเขียวๆอยู่นี่จุดเจิมพี่จุดเจิมตรงนี้พี่
ใช่
อ๋อมีตัวจี้จุดด้วย
ตรงนี้พี่จะบึ้มเข้าไปมันก็
มันล็อกกันอย่างนี้เลยถ้าใครโดนอะไรแม่งช่วยซ้ำไปให้ตายเลย
มีความสุขมีความสุข
เหมือนจะรักกันนะคือบ้านเดียวกันนะที่ที่
พอมัน
แล้วแล้วแบบ
มีอะไรช่วย
แล้วแล้วแล้วแบบว่าเฮ้ยโอ้ยไอพี่เอาเอาหนักเลยแล้วเฮ้ยมึงให้ไอ้นี่ได้หนักได้ไง
ช่วยเหลือกันอ่ะ
เออ
เอ้ยไปด่าเขาได้ไงมันนี่
โดนอย่างนี้เออ
ใช่เหรอ
ไปออกตัวไม่ได้ออกตัวเข้าตัวเลย
วันไหนที่รีบๆ ไม่อยากลงหลายขั้นตอนนะคะเบลก็จะหยิบน้องคนนี้มาเลยแพ็กเกจน่ารักมากขออวยยศให้ก่อนแป้งพัฟชี Two Way Matte Contour Powder เป็นแบบ three in one เลยนะคะ ทั้งรองพื้นกันแดดแล้วก็แป้ง เบลลงแค่แป้งชีตัวเดียวนะคะ บอกเลยว่าจบ ราคาสามใบแดงมีทอนนะแม่ได้ผิวสวยทั้งวันคุ้ม
ไอ้ไอ้หลอเนี่ยผมหาตอนที่ให้ไปเฝ้าตู้แดงอ่ะ
การเยอะ
โอ้โห
อะไรอะไรอีกอะอะไรอีกอะอะไรอีกอะ
ไอ้เอ้ยจำได้
มันจะเป็นแบบนี้
ตู้แดงคืออะไร
ตู้แดงตู้ร้องร้องเรียนในเรือนจำทุกครั้งที่มีการร้องเรียนเรือนแดงจะเกิดปัญหาทันทีไม่
ตู้ร้องเรียน
ใช่
หมดส่วนมากจะร้องเรื่องข้าว
ข้าวเลย
เรื่องอิทธิพล
เราก็กูจะให้คนไปเฝ้า
อืม
อืม
เพื่อที่ว่าถ้าใครหยอดร้องปึ้ง เราให้ไปตามมาเลย
เออว่ามึงร้องทำไมแล้ว
อืม
มาคุยกัน
มึง เออ
ร้องอะไรคุยกันได้แต่เราคุยกันก่อน
เออคุยได้แต่มันเดือดร้อนคนอื่น
เราจะมีอะไรเรามาบอกกันก่อน
เอาแล้วเอ็งก็รู้ได้ไงคนหยอดอ่ะ
ก็มันมี
ก็ให้คนเฝ้าไง
อ๋อ
มันมีหรอ
เฝ้ามันเลยเหรอ
คือว่า
โอ้ย
หน้าที่คือว่ามึงอะดูตู้แดงไว้
ใช่
ว่าอย่าให้ใครใครใครมาหย่อนตู้มึงมึงน่ะคือมึง
เพราะว่าอะไรวะ
หน้าที่นั้นก็คือหอยหลอ
ใช่โค้งบัง
อืม
การหยอดตู้แดงข้างนอกมาไขไม่ใช่ในแดนไข
อืม นั่นนะดี
แล้วมัน
มัน
มัน
จะเดือดร้อน
จะทำให้แดนวุ่นวายเจ้าที่เดือด
อ่า
ใช่
ร้อนหมดตัวเรายิ่งเข้าไปใหญ่
เจ้าที่เดือดร้อน อืม
ใช่
เบนไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอย่างมึงมัดกับมันไส้เบน
อืม อืม
เออมันจะมี
ไอ้เบนแม่งไม่ดีเว้ย
เออนี่เนี่ยเนี่ยมันเป็นจุดเนี้ยจุดเนี้ยจุดเนี้ย
มันจะมีใส่มันอย่างนี้มันจะมีแบบนี้
เย็ดตูดกระเทยไม่จ่ายตังค์อะไร
อันตราย โอ้โห แผลใหญ่ด้วย
เออ
บางที
เบนเอาเมีย
บิดกระเทยเหรอ
เอาเมียผมไป แต่ไม่ใช่เอาแผลอื่นเอาลูกเบนอิทธิพลมันไส้อย่างเงี้ยมันไส้แต่จริงแล้วมีแผลไปแย่งเมียเข้ามา
อืม อ๋อ เออ
ในคุก
ใครอ่ะ
แย่งกระเทย
ใคร
ไป
อ๋อมึงเหรออ๋อไม่ใช่เอิญ
เฮ้ยพี่ไม่เกี่ยวนะ
ไปซ้ำเหย่เหรอ
เออ
แต่
ข้างนอกไม่ฟัง
อืม
อุ้มไปก่อน
อืม
งั้นมันคือแบบมันเดือดร้อน
เอออย่างนี้ไม่ได้ก็อันเนี้ย
เพราะพวกนี้มันไม่มันร้องแบบไม่เปิดเผยอยู่แล้ว
เป็นที่มาที่ไปทำให้หลอเนี่ยมีหน้าที่เฝ้าตู้
เออ
ตู้
แดง
ใช่
แดง
เพื่อไม่ให้ข้อความทั้งหลายออกมาจากเจ้าที่ข้างนอก
ใช่
ที่การดูของไอ้หลอเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า คือมึงทำไงก็ได้ให้มึงเฝ้าตู้ไว้โดยมีวิธีมึงแต่ไอ้หลอนี่สมมติตู้อยู่นี่นะไอ้หลอแม่งยืนยืนอย่างนี้ทั้งวัน
ยังไงอย่าค้างอย่าค้างเมื่อกี้ไงทีไง
ยืนแบบ ยืนอยู่กับตู้เงี้ยดูอยู่เงี้ย
ยืนทั้งวันจริง
มันยืนทั้งวันยืนดูตู้อย่างเงี้ย ตู้อยู่เงี้ยมันก็อยู่เงี้ย
แทนที่เราให้ไปดูตู้เฝ้าตู้ต้องไปแอบดู
เออต้องแอบดู
ไปดูแอบดูตามมุมตามอะไรอย่างเงี้ยนี่มันไปยืนจ้องอยู่ทั้งวัน
พอพอมีคนร้องละ
อืม
เกมละอะไรละเจ้าหน้าที่ไล่กล้องดูละอยากจะดูว่าคนไหนเป็นคนหย่อน
หรอ
เขาบอกว่า กูดูแล้วไม่ใช่ใครหรอกกูไอ้ กูไอ้คนหย่อน
นี่คือใคร
ไอ้หรอไอ้หรอไอ้หรอ
คือว่า
ก็เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่มึงยืนจ้องอยู่ทั้งวันอ่ะ
เออ
เขาบอกกูเปิดวนดูกี่รอบก็เจอแม่งยืนจ้องอยู่เนี่ย
อืม
ยืนจ้องตู้อยู่ กูบอกต้องเป็นไอ้เหี้ยเนี่ยแน่นอน โมเดลบอกไม่ใช่พี่ไอ้นี่มันคน
ก็ผม
ไอ้นี่มันคนเฝ้า กูบอกกูกูมั่นใจยังไงก็ กูกอดูกี่รอบไอ้เหี้ยนี่ก็ยืนจ้องอย่างเงี้ยจ้องตู้แม่ง ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ย
แล้วท่าทาง
ให้ โมเดลบอกคนอย่างมึงเนี่ย
โอ้ยโอเค
ให้ ให้ทำงานนี้อะไรก็ทำไม่เคยสำเร็จไอ้เหี้ยงานอย่างนี้มึงยังทำไม่ได้
ไอ้เหี้ยส่งมาตลกตลก
แล้วมดเอ็กไปสั่งนายสัตว์มึงดูอย่าให้พลาดนะอย่าให้คลาดสายตานะถ้าพลาดมานี่มึงรู้เลยนะมึงดูจ้องอย่าให้คลาดสายตาบอกครับพี่ได้ครับเนี่ยแม่งจ้องแบบว่า ไม่มีกระพริบอะ
เพราะมัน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 ถ้าการการหย่อนไปอ่ะมันถ้ามันต้องการเอาพวกเราออกนะ
อ่า
มันก็เป็นผลกระทบกระเทือนของบ้านเรา
อืม
ใช่
การคุมการคุมของเราด้วย
อืม
คือไอ้ไอ้
อืม
มันทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงหมด
อ่า
ใช่ไอ้ตู้เนี่ยคือตู้เนี่ยมันหย่อนกันมั่วอย่างที่
อ๋อ
เออมันหย่อนมั่ว
ผมบอกมันหย่อนกันเละเทะมันหย่อนอะไรก็ได้อย่างเงี้ย
โกหกแต่งเรื่องไปก็ได้
ก็ได้อะไรเงี้
เออ
อ่ามันไม่
ยจนมาตอนหลังเขาเลยบอกว่าถ้าจะร้องลักษณะแบบเนี้ยให้ลงชื่อด้วย
เขาเออ ลงชื่อด้วยเออ
อื
ว่าผมคนนี้ร้องคนนี้อ่าจะมายืนยัน
ม อืม
ให้รู้ไปเลย
ได้เขาเขาตอนหลังเขาจะไม่รับพวกเรื่องพวกนี้แล้ว
เออ
อ่าฮะ
ใช่
แต่ว่าสงสารเหรอ
อย่าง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 ไอตอนเรื่องข้าวจำได้ที่ว่ามันไอคนอ่ะคนเขาไม่มีจะกินจริงๆเขาก็ร้องเขาก็ถูกของเขาเขา
ใช่ เราเราถูก
อ่า
ไม่กินจริงเงี้ยเขา
มันเขาไม่อิ่มของเขาเนอะ
เออเขา
เออ
แล้วเขาไม่มีญาติ
เขามันไม่
เพราะอย่าง
อะนะ
ไม่เออเขาไม่ยากเขาบอกเขากินเขากินแต่ตรงนี้อยู่แล้วผมก็ไม่มีที่มันบอกว่าผมก็ไม่มีจะกินอ่ะพี่ผมก็อาศัยหลวงกินแล้วให้ผมกินอย่างเงี้ยพี่แล้วมันได้เข้าไปจัดระเบียบมันก็จริงนะอย่างไอ้ไอ้พวกคนตักแกง
เงี้ยเราก็เข้าใจ เออ โอ้โหเราเข้าไปตรวจอ่ะดูเข้าไปเราก็พอเขาบอกมาอย่างเงี้ย
พอพูดมาปุ๊บรับเรื่อง
เราก็เข้าลงเลย
อ่า
อ่าเอ็กซ์จอมพลังเข้าเลย
ลงพื้นที่ก็ เออก็ลงไปทุกคนก็เดินตรวจหมด
เออ ลงพื้นที่เลย
โอ้โหไอ้
บางงานไปมันทุกเป็นเป็นไง
ผักผักผักสามโล
เนี่ยนี่นี่
ผักสามโล
ผักสาม
ผักมันผักเชื่อไหมมันเอามือ อย่างเงี้ยเขาไก่เนี่ยชิ้นหนึ่งมันฉีก
บัญชี
เฮ้ย
เออไก่มาเป็นก้อนๆใช่ไหมฉีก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 
โมเด็กตามเรื่องอ่ะ มันฉีกทำไมเออ
เออ
ฉีกฉีกโรย
โอ้ยแม่มึงทำอย่างงี้มึง
ไอ้แค่ทำอย่างนี้มันไม่ถูก
โอ
มึงทำอย่างงี้มึง้
ต้อง
ย
แดกดิยังได้บอกมึง
เออ
เออ
มึงกล้าแดกว่ามึงทำอย่างเงี้ย
อืม
มึงถือว่ามึงไม่ได้แดกมึงให้มันแดกอย่างเงี้ยเขาถึงได้ร้องเรียนไงเฮียมึงเออ
เอ้ยแล้วทำไมเขาทำอย่างนั้นน่ะเขาเขาเป็นหน้าที่พี่เลี้ยงอ่ะทำไม
ก็ คือฟังเด็กว่าพวกนี้มันมีผลประโยชน์
อืม
แม่เอาแกงมาหมูก้อนก้อนมันตักขายกันหมด พี่เลี้ยงตักขายกันหมด
อืมอ๋อเอาตรงนี้ไปตักขาย
เออมัน พอเนี้ยไอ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 หมูเนื้อที่จะตักให้คนกินมันก็น้อยลงอ่ะ
เออ
อื
ใช่
มันไม่พอปุ๊บอ่ะเฮียแม่งเหลืออีกสี่ถาดไม่พองั้นก็ฉีกแบ่งกัน
ม อ่
เออ
เงี้ยแล้วไอ้คนที่มันร้องมันเห็นทุกวันอ่ะมันอาศัยข้าวกินอยู่นี่มัน
า
มัน
อืม
ดูทำ
จ้องอ่ะ
จังหวะรอกินข้าว
ทำกันขนาดเอออย่างเงี้ย
เออ
เออ
มันก็เกินไปอย่างเงี้ยมันก็เกิน
อืม
จำใช้หลังที่มีเหตุการณ์นี้เราก็ต้องตัดบ้านเรานะ
ใช่แล้วตัดตัดแกงบ้านเราออก
เออ ตักเออเรา
อ
เลย
ตักบ้านใหญ่อ่ะแบ่งให้เขากินอ่ะ
ืมพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะ
เออ
เออ
อืม
เราพอตักเสร็จมดเอ็กซ์ก็เรียกมาดูอ้าวโอเคไหมโอ้โอเคครับพี่ขอบคุณครับพี่ผมได้กินข้าวสักพักบอกว่าแล้วถ้าพวกพี่ๆไปล่ะครับ
โอ้โห มีเกิดการกังวลก็มีอีกไม่ใช่หรอก
อันนี้ของมึงนั่นแหละ
เพราะว่า
หลังกล้อง
ไอตอนพวกพี่อยู่อ่ะคือก็เป็นอย่างนี้แล้วถ้าพี่พี่ปล่อยไปกันแล้วแล้วผมแล้วผมจะเป็นเหมือนเดิมก็เหมือนเดิม
เราเราไปล้างไปล้าง
ก็แผนนี้แหละที่มันไปหยอดตู้แล้วเราเคลียร์มาได้เจอมา
อืม
ใช่
ได้แล้วเราก็เรียกมาคุย
อืมมันไม่น่าจะเกิน
แต่เราก็เราเราไม่ได้ยุ่งเพราะว่ามันไม่ มันไม่มีประเด็นขึ้นมา
อ๋อคืออ๋อแสดงว่าเราก็เข้าหูมานานแล้ว
เราไม่ก้าวเออเราไม่ได้ก้าวก่ายเรื่องของใคร
ไอ้เรื่องแบบว่ามาฉีกแบบซอยอย่างเงี้ย
เออเราไม่ได้ก้าวก่ายเรื่องของใครแต่ถ้ามันเป็นประเด็นขึ้นมาเราก็ต้องเข้าไปควบคุม
ก็ต้องเข้าไปเข้าไป
เออพอเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเอ็งเข้าไปดูดิเขาบอกว่ามึงเอาให้อยู่ไม่ต้องให้มาถึงกูถ้ามึงเอาอยู่มันก็ไม่ต้องมาถึงกู
ช่วย อืม อืม อืม
เราบอกพี่นั่งเฉยๆเลยผมขอเคลียร์เองอะไรพวกเนี้ย
อืม
เราไม่อยากให้เจ้าหน้าที่มาวุ่นวาย
อ่า
เขาอยู่ในห้องเขาเย็นๆ
เออ ให้เขาอยู่ในห้องถ้าเขาวุ่นวายมันก็วุ่นวายเพราะ
อืม
เราวุ่นวาย
พี่
อืมใช่
เขาก็รู้ว่าเขามีคนไงว้าวว้าวว้าวตบตายโอ้โห
อืม
มันเป็นมันจะเปลี่ยนระบบไปใหญ่
อืม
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 แต่มันมันตักน้อยจริงนะผมเห็นอยู่อย่าง
ขนาดบางทีเขาโห่เงี้ยมึงโห่กับกูไหมวะไม่
เออ
มึงโห่กันเหรอพี่ไม่ต้องมาพูดพี่เข้ามาพี่ก็เข้าห้องไป มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
อย่าให้เขาเป็นตั้ง
แต่บางทีถ้าเขาไม่พูด
เออ
แล้วแดนสี่แม่งแดนแดนสี่แดนโหวอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ พี่คือว่าที่พี่เข้ามาเนี่ยถ้าพี่พูดเนี่ยมันมีการโห่
เออเขาจับไมค์อ่า
เขาเขาพูดนาน
เขาโห่ได้ไงอ๋อ
เขาพูดนานเนี่ยมันจะเริ่มแล้วอืม เออ แล้วสักพักมันจะมีลูกคู่ตาม ฮู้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  โอ้ฮู้ฮู้ฮู้แม่งเหมือนคนป่า
มันจะเป็นอย่างนี้
โอ้โห
โอ้
โหแล้วพี่เขาต้องโมโหนะ
เออโมโหอ่ะ
แล้วมาถามเอ็กซ์เขาเขาโมโหอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออบอกพี่เราก็บอกพี่พี่พี่ไม่ต้องไปพูดหรอกเออพี่มีอะไรพี่สั่งผมเลยจัดการให้พี่ได้
อืม อืม
และแดนจะสงบอะไรอย่างเงี้ยเออเออเออเขาก็ไปเข้าไปวุ่นวายก็อยู่ในห้องเขามาก็
อืม
ดีดกีตาร์มั่ง
ดี ติดกีตาร์บ้างอะไรบ้าง การเข้าคุกกับการวางตัวสำคัญที่หนึ่ง
อืม
ถ้าไป แซมแลมไปติดแดกติดซุยซี่ขิง
อืม
แอบเฟี้ยวแอบโกยที่เอ่ยเขาบอกเนี่ย
โอ้โหเพราะเขาดูออกนะพวกพวก
ติดคุย ใช่
ใช่ใช่ใช่
พวก คนที่อยู่หลายๆรอบ
ถ้ารู้ออกก็รู้อยู่เราก็ติดไปพัก
เราก็ดูออกนะเด็กคนไหนเออ
เออดูออกเราจ้องอยู่แล้วตอนเราอยู่อ่ะ
อะไร เออทรงมาแบบต้องซ้ำเหย่ต้องซ้ำเหย่
เอ้ย เออคนใหม่ย้ายมาก็ส่องแบบเอ้
แต่แต่แต่ว่ามันจะมีพวกพวกอ่าสมมติแรกรับเนี่ยใหม่ๆเข้ามามันจะมีพวกแบบว่าตัวเก่าชอบสิงอยู่แดนนี้
ย เออ เขาสิ่งแดนก็อย่างที่เอิญบอกแอบเฟี้ยวเพราะไปเฟี้ยวแดนแดนพวกนี้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ไงเออจะมา
ไม่ได้
ต้องไปต้องไปแอบเฟี้ยวอยู่แดนแดนพวกนี้
ซ่าจะมา
อืมอืม
ไอ้ยกทำไมแดนตัว
จะมาทำทรงแบบว่าเขาเรียกทำเฟี้ยวอ่ะแต่ว่าแบบหน้าลงหน้าลายแล้วไปหลอกเด็กแง่หลอกตังเด็กหลอกอะไรเด็ก
เออ
เออ
ไอ้อะไรได้ชื่ออะไรไอ้เบี้ยวอ่ะ
ไอ้เบี้ยว
ก่อนหัวเราะเล่ากันดิ
ใช้คำว่าใช้ใช้ชื่อว่าเบี้ยวโอรสนี่ เช็คผมเช็คอยู่นานที่กูได้ยินมาไม่มีชื่อนี้ มีด้วยเหรอว่าเบี้ยวโอรส ผมมาเจอเด็กคนใหม่พี่พี่พี่รู้จักเบี้ยวโอรสไหม
อืม
มีที่ไหนวะเบี้ยวโอรสไม่มีหรอกเจอก็อยู่แดนหกอ่ะ ลายเยอะๆเลยแบบว่าตึงๆเลยแบบว่า
อืม
รอบจัดเลยจี๊ดเลยอย่างเงี้ย พอมันย้ายข้ามมาสี่นี่แหละไอ้สัตว์เบี้ยวโอรส ที่มดเอ็กก็ไปสตาร์ฟสตาร์ฟ แม่ทำเฟี้ยวไอ้สัตว์
เออเฟี้ยวเฉยๆไอ้สัตว์
เออ
เออ
เฟี้ยวอะไรของมึงอ่ะ
อืม
ชอบไปหลอกเด็กพวกเนี้ย
ชอบไปหลอกเด็ก
เด็กเด็กมันก็ไม่รู้เด็กไหนจีนแดงไหนอะไรใช่ป่ะมันก็มาถามเออ
ไหน ยูเอสเออะไรพวกนั้นเออ
เออ
เฮ้ยผมอยู่แดนแดนหกมาผมเจออีกคนนึงเบี้ยวโอรสเนี่ยหูจี๊ดจ๊าดเลย
อืม
หาตัวตั้งนานโถ่ไอ้สัตว์ไอ้เบี้ยวลกแมวเบี้ยวลกแมวไอ้เหี้ย
ไอ้ก็ขึ้นไปไว้ห้องเลยตาตา
เอาไปสตาร์ฟเลยอ่ะ
สตาร์ไป
เอาไปสตาร์ฟเลยคุมเลยชิบหายนะ
พวกนี้
อืม
พวกนี้ติดเฮี้ยน
อืม
เราต้องสตาร์ไปก่อนติดเฮี้ยนไม่ได้ไปเฮี้ยนไปไปเกเรอะไรนะ
ใช่ชอบเฮี้ยน
เออ
ไปหลอกชาวบ้านเขาไปหลอก
ไปหลอกเขาไปหลอกเขาไปหลอก
หลอกเฟี้ยวหลอก
เออ
เขา
เฟี้ยว
ไปหลอกไม่ใช่
วิชาชีพ
มิจฉาชีพเออพวกนี้มิจฉาชีพเออ
อาชีพ
เออไปหลอกกันหลอกของกินเขาอะไรอย่างเงี้ยพาอาย
ไอ้ตอนมันตอนนั้นว่าจำวันนั้นตอนมันมดเด็กอยู่ที่มันเล่าเรื่องโคตรฮาเลยที่นาโจก็ถามเฮ้ยไอ้เบี้ยมอยู่นอกไอ้มันมีจดหมายเมียมาจากถังหญิง
อ่า ใช่
เออที่บอกมันมีเมียอ่าแล้วไปได้เมียไหนอ๋อผมมาได้ที่วงเวียนใหญ่ครับ
อืม
อ่าแล้วไปได้ยังไงบอกก็ผมอ่ะ ไปเที่ยวแถววงเวียนใหญ่ใช่ป่ะก็มาเจอผู้หญิงคนนี้นะเขาแซวผมเฮ้ยเขาแซวมึงเลยเหรอเขาแซวว่าอะไรอ่ะเที่ยวปะคะเที่ยวปะคะเที่ยวปะคะ
โยโยโย โย
เขาบอกไอ้เหี้ยกูไม่ได้แซวหาลูกค้า ห้องเนี้ยอันตราย ห้องเนี้ยถ้าเล่าเรื่องจริงไม่ได้เนี่ย
ไอ้กูอ่ะกูไม่เท่าไหร่หรอกไอ้พวกเนี้ยตัวจับพิรุธเลยอ่ะ
โดน จะมีไอ้
หลายคน
เล็กกระตุก
ไอ้เล็กกระโตก
โจ๊กเกอร์อย่างมีผมเนี่ยคอยกองแล้วมึงเล่าเรื่องอะไร
ไอ้เบน
เวลาคนใหม่มานั่งนั่งเล่าฟังมันไปก่อนดูนี่มันเล่าเรื่องอะไร
เออ
แล้วค่อยๆไล่ทีละจุดเลยอย่างนี้ยังไงอย่างเงี้ยผิดสรุปผิดโดนกระทืบเพจปลอมเพจปลอม
เพจปลอม
อยู่เรื่องอยู่เรื่องนี้ต้องมีห้องนี้ต้องมีข้อมูลจริง
ก๊อปปี้
ใช่
อืม
ไม่จริงห้ามพูด
เออเออ
ไอ้พวกไอ้กลัวลงมือไม่เท่าไหร่ไอ้พวกที่อยู่ข้างหลังเนี่ยไอ้ตัวใจเนี่ยตัวเนี่ย
บางทีพูดผิดพูดถูกเนี่ยต้องแปดบาร์หนีตายนะ ต้องเอาตัวรอดได้ได้จะมีเขาจะมีให้ช่วงแบบแก้ตัวเรียกแปดแปดบาร์หนีตายอ่ะ
เออ
เออ
มึงอธิบายมาโอ้ยรอดแล้วเว้ย โอ้ยรอดแล้วเว้ย เกือบไม่รอดอ่ะ
แปดบาหลีตายนี่แรปเปอร์เนี่ยรายการ
แรปเปอร์เลย
เอ อมีช่วย
ต้องให้
แปดบาหลีตาย
แก้ตัว
มีช่วงให้แก้ตัวไง
เออช่วงแก้ตัว
มึงเล่าใหม่ดิมึงเล่าใหม่ดิเดี๋ยวกอดิ
ต้องเล่าใหม่ดิ ต้องกอใหม่หาข้อมูลใหม่
เออมึงเล่าได้มึงเล่าได้ใครก็มาเล่าได้
เออ เล่า
เออ
ที่มันนั่งขิงกันขึ้นห้องมาหนังไม่มามันนั่งขิงอ่ะ
ได้
เออ
นะเล่าเล่าเล่าพวกนี้ไอ้ดีแล้วพวกเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ไว้แม่งผิดเว้ย
ไอ้ไอ้พวกเนี้ยตัวจับผิดเลยปล่อยปล่อยไปปล่อยไปนะเออ
ให้มันเล่าไปเรื่อยๆก่อนอะไรเงี้ยไม่ผิดเว้ยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวมากอได้มันผิดเอานะ
ไอ้เบี้ยวนี่รู้สึกจะเรื่องอะไรครับคำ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 ชะโนดเหรอ
เราจะรู้
เรื่องนี้โคตรด่าเลย
ยังไงยังไง
เขาบอกคำชะโนดนี่คืออะไรอ๋อคำชะโนดนี่เป็นวัดเขาบอก วัดแล้วมีหลวงพ่อด้วยหลวงพ่อชื่ออะไรหลวงพ่อก็คือคำชะโนด แล้วโจแล้วโจถามเดี๋ยวก่อนไอ้คำชะโนดมันตกลงเป็นวัดหรือเป็นพระ
เออ
บอกเป็นทั้งสองอย่างเลยเนี่ย ไล่ปล่อยมันไล่ไปเรื่อย แล้วคนรู้ก็ต้องโผล่อะไรสัตว์คำชะโนดเป็นเวิ้งเป็นเกาะ
อืม
วัดไม่มีไอ้ มันตำนวนคำชะโนดที่แบบว่าเรื่องลี้ลับอะไรพวกนี้เขาเล่าของเขา
ไอ้ไอ้
เรียบร้อยโดนประชาทัณฑ์เหมือนเดิมเพจปลอมเพจปลอมเนี่ยเหี้ย
โดนอะไร
โทษกระทืบ
ลืมเลย
ถ้ามึงห่วงห้องนี้เขาจะแบบว่าซีเนียร์คนโตๆแล้วมึงมาเล่าเหมือนมาหลอกเด็ก มองเราเป็นเด็กอ่ะ
มองเออ
เออกดเล่าก็เล่าไปเรื่อยโอ้นี่ครับเรื่องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราก็นั่งฟังเพลินเลยมันเหมือนมันมองเราโง่อ่ะมองเราเด็กอ่ะเอาเรื่องอะไรมาหลอกเราเงี้ย
ได้ ไม่ได้ไม่ได้ แต่เราเราก็ปล่อยเราเราฟังก่อน
ไก่หมดอะ
ให้ฟังก่อน
ฟังก่อน
เออบอกเป็นวัดนะอยู่อย่างนั้นมีพระอย่างนั้นเป็นเณรเป็นฤาษีอะไรมันก็เล่ามันไปเรื่อยอ่ะ
เออมึงอยากจะเล่าอ่ะแล้วก็อ่ะ อืม
บอกแล้วแล้วมีวัดด้วยเหรอใช่มีวัดชื่อวัดคำชะโนดนี่แหละหลวงพ่ออ๋อหลวงพ่อคือคำชะโนด ก็เล่ามันไปเรื่อยเราก็นั่งฟังไอ้ยังมันใช่ที่ไหนมันเล่าแม่นาคเป็นคนบางนาพ่อมากเป็นคนสุขุมวิทอะไรของมัน
เออ
แม่นาคบางนาพ่อมากอ่อนนุชอะไรของมันเล่ามันไปเรื่อยอะไรเล่าไปเรื่อยเรียบร้อยเรียบร้อย
อืมเออ จบยังเราก็ถามจบยัง
จบเออจบยังพอจบปุ๊บก็ไล่มันจะ เอาของจริงกอกอกลับไป
กอกอ กอ กอกอ
แล้วก็โดนตั้งแต่นั้นไม่ค่อยเล่าอะไรแล้ว
ไม่ค่อยรู้อะไรเลย
ไม่กล้าเลย แต่ห้องเราเห็นเป็นอย่างเงี้ยห้องพวกกูเนี่ยจะรักกันมากจะคนโกงคนแก่รักกันหมด
อืม
อ่าอยู่ด้วยกัน
อืม
เพราะเราเราไม่เคยเบียดเบียน
อืม
เราไม่เคยเบียดเบียน ทันเอี่ยวไหม
อ๋อเจ๊ไอ้ยาเส้นไหม
ทำไมทำไมทำไม
เฮ้ยแต่เอี่ยวผมยังมาไม่ทันแต่โจมเล่าให้ฟัง
เออ
เอี่ยว
มีเรื่องเล่าแบบโอ้ต่อรุ่นต่อรุ่นเลยเหรอ
ใช่ อ่า
เออรุ่น
เรื่องนี้เรื่องนี้
ใช่ห้องนี้
รุ่นนี้คือแต่ก่อนอ่ะมันแอบเอายาเส้นขึ้น
ยังไง อืมยาเส้นนี่เรื่องใหญ่นะยุคนี้นะ
เรื่องใหญ่เลยแต่
ใช่เรื่องใหญ่
อืม
ถ้าไม่ใช่บ้านใหญ่อ่ะจะไม่ค่อยมีหรอกแต่บ้านเราอ่ะก็ถามว่าเรามียาเส้นขึ้นไปดูดวันละสองตั้ง
อืม
ถือว่าเยอะ
เยอะนะ
ถือว่าเยอะ
อืม
คือเราในบ้านด้วย
ห้องหนึ่งประมาณกี่คน
ก็สี่สิบกว่าคน
สี่สิบสองตั้ง
แต่คือว่าดูดเนี่ย เราให้ทั้งดูดทั้งห้อง
อืม
ดูดทั้งห้องไม่ใช่ว่าเฉพาะในบ้านเรา
อืม
วัวขึ้นไปเนี่ยตึ้ม เอาดูดขยะดูดดูดแต่ได้ดูดคนละสองที่สองที่สองที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เออแต่ถ้าเป็นพวกเราเนี่ย ก็ก็รู้ๆอยู่เต็มโจ
อืมอืม
จะดูตอนไหนก็ได้แต่พวกในในในห้องเนี่ยมันจะจะให้ดูเป็นเวลา
อืม อืม
เพราะว่าต้องตั้งเลต้องอะไร
อืม
พอยาเส้นนี่ถือว่าหนักนำเข้าไปแช็คต่อแปดเดือน
แล้วถามว่าถ้าถ้าขายเนี่ยก็ราคา
ราคาสามสี่พันอ่ะสตาร์
มวนหนึ่งเท่าไหร่มวนหนึ่งเท่าไหร่
มวนหนึ่งก็ซองหนึ่ง
อ่ามวนหนึ่งก็ซองแต่
ไอ้ฟอยล์ฟอยล์หนึ่งฟอยล์หนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
มวนหนึ่งฟอยล์หนึ่งเลยเหรอ
ขาดขาดถึง
เออ
กาแฟฟอยล์เนี่ยนะ
สองเลย
เออแต่มันเป็นแบนนะลูกเรือ
โอ้โหแบบฟอยล์อีกด้วย
เออ
มีปลอมด้วยนะ
มีปอ
หญ้าหญ้าหญ้า
โอ้โหพี่ยาด้วยเหรอ
หญ้าแห้งหญ้าแห้ง
โอ้โห
ใบไม้แห้งสูบกันโอ้โห
เดี๋ยวนี้มีช่องโหว่พวกมีมีมี
เออ
ใช่มิจฉาชีพ
พวกมี
บางคนเนี่ยเข้าใจว่าขายขายฟอยล์เนี่ย
อืม
พอมวนออกมาปุ๊บแม่งเรียงเส้นกันแบบ
รีดโอ้โห
โอ้โหนึกถึงสมัยสารเด็กเลยอ่ะ
เออมันเรียงเส้นเลยอ่ะ
เออ
ไอ้แดกไอโอเว่น เขาเป็นบ้าอะไรไม่รู้เวลาขึ้นห้องมายังไม่ปิดถังปิดถังเสร็จยังเจ้าที่ยังลงไม่หมดเลยเอาถาดมาเลย
เออพัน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 
เห็นป่ะ
เอาถามมาอ่า
ถาดมาวาง ที่บล็อกแต่ก็นั่งพันอยู่นะกูนั่งมองหลายทีอืมกูกูจะบอกเว้น ให้ เจ้าที่เขาลงไปก่อนอะไรก่อน
เออ
รู้ว่าเรา เคลียร์ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันต้องให้เกียรติเขาอะไรอย่างเงี้ยเออไม่มีอะไรโอ้โหเด็กอืมรู้อยู่เวทโป่ง
อืม อืม
อ่าแล้วแต่มึง แป๊บนึงจะไปที่ไปลงไปหมดแล้วปุ๊บปุ๊บขึ้นมายืนปุ๊บโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ไอ้เวนวิ่งแบบเทในบล็อกมันไม่ได้วิ่งอะมันก็เนี่ยมันตั้งปั่นหน้าบล็อกวิ่งเท และยาเก้งในกองอะ
เออ
เทไป
เออ
น้ำล่าสิบทียังไม่ลงเลย มากระจายเต็มเลยกูโอ้โหนอน ตีนไก่หน้าผากเลย
อืม
ไฟแช็กอีกอะไรเสร็จพี่อูเดินมาดิ่งไปเลยปึ้มไปเดินที่บล็อกมึงออกไปรวมข้างนอกเลย
อืม อืม
ไล่ให้ออกไปเลยจากห้องไปอยู่ข้างแพงไอ้เบสอยู่ปะวะ
อืม
มีอยู่ไหมมา
เออออกอยู่ข้างแพงพวกมึงสร้างปัญหา แม่งดูเนี่ยเขาร้องเรียนมัน มึงข้างหลังดูโอ้โห ต้องต่อคดีเท่าไหร่โอ้โหใครไม่รู้ยาบ้างยกมือ
อืม
ไม่มีใครยกเลยเอาง่ายไม่มีใครยกเลยเออแต่มียกคนหนึ่ง
ไม่มีใครยกเลย
ไอเอี่ยวบึ้มขึ้นมาเลยปุ๊บ
อ๋อนี่ก็ไม่สุด
ไม่สูบแต่มึงสมควรยกหรือเปล่าวะ มึงในบ้านกูไอ้เหี้ยแล้วมึงก็น่าจะรู้แล้วว่ากูเนี่ย
พูดบังได้แล้ว
เออบังได้
เออ
ไอ้สัตว์มึงไม่ไม่สูบไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงย้ายห้องมึงคนเดียวเลยไม่ต้องอยู่ไอ้เหี้ยได้นะเดี๋ยวมึงงงเลย โอ้ เราก็แล้วเราทุกคนอะหันมองไอ้เอี่ยวในบ้าน
คือกูยกว่าผมไม่สูบ
เป็นมึงมึงคิดยังไงอะ
อืม
ไม่มีใครเขายกเลยอะ
เออใช่เบอร์ไปเถอะ
ขนาดคนแก่สี่ห้าคนอะ
แกยังยังไปด้วยกันเลย
ไม่มีใครสูบสี่ห้าคนคนแก่เขาก็ไม่ยก
อืม
แต่ไอ้เอี่ยวเนี่ยแม่งยกขึ้นมาปึ้ม ผมไม่สูบครับ แต่ที่นึกว่าพี่อู๋จะ ไม่ว่ามันจับพวกเราย้ายห้องพี่อู๋ยัดแม่เดี๋ยวมึงย้ายห้องไปคนเดียวไอ้สัตว์มึงอยู่ได้ไงไอ้เหี้ยใส่หน้าแม่งเลยย้ายห้อง
ไอ้ที่เหี่ยวโคตรสวยเลย
เออโคตรซวยเลยที่วันนั้นกูเอาเหมือนว่าแม่งเอา
บอลน้ำร้อนเนี่ยขายกาแฟเนี่ย
เออ
ผมผมไม่ค่อยกล้ากินร้านเขานะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
แรกๆผมกินนะผมผมคาใจแก้วเขา
ทำไมอ่ะ บังกล้อง ทำไมขาดแก้วไงทำไมอ่ะ
เขาขายกาแฟเนี่ยมันจะเป็นแก้วแบบว่าสมมติว่า
ขวดขวดน้ำน้ำขวดละสิบบาทอ่ะที่ตั้ง
ขวดน้ำคริสตัลขวดน้ำสิงห์อ่ะแล้วเขาจะตัดตูดอ่าแล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นแก้ว
เออ
เออ
คือกติกามันเนี่ยก็คือว่ากล้าให้คนไปหาเก็บขวดพวกเนี้ยที่เขาทิ้งแล้วอ่ะมา
เออ
อืม
ล้าง
อืม
แล้วตัด
ล้างแล้วก็ตัดตูดใส่กาแฟขายคือไม่ลงทุนแก้วเขาใช้แก้วนี้แต่ว่าถ้าร้านอื่นเขาจะเป็น
อืม อ๋อใส่กาแฟขายอืม
แก้วสิบบาท
แก้วจริงๆแก้วจริงๆอะร้านอื่นกินกาแฟปกติก็ได้กินอ่ะมันเหมือนเป๊กอ่ะกินสักพักอ่ะไอพีทมั้งไอพีท
อ๋อเป็นแก้วอย่างนี้ร้านอื่นแก้วอย่างนี้ เออ
เออ
รถไฟมาเก็บให้เอิญกินไปได้ไงอ่ะเฮ้ยทำไมมีอะไรอ่ะ
อืม
มีอะไรอ่ะกินกินไม่ได้นะผมทำไมอ่ะ มันเลยก็รอเลขก็ยังไม่ขึ้นอ่ะแต่ดีใจแล้วเพลงนี้มาเว้ยแบบกูได้แล้วอะไรเงี้ย
ไฟติดหรือเปล่าวะ
นกหวีดดัง ห้องนู้นแม่งต่อยกัน
เหรอ
แม่งเป่านกหวีด
กูตามเรื่องแม่งเลยวันนั้น
เขาเขาก็ปรับทีวีดิ
เออ
เลขมันยังไม่ขึ้นเนี่ยปรับทีวีปุ๊บมดเอ็กไม่ได้ตังค์
แล้วโดนด้วย
โดนด้วย
ด้วยแล้วไม่ได้ตังค์
สำหรับ เอฟ ซี ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับใครสนใจเสื้อคอลเลกชันใหม่นะเป็นเสื้อยืดนะครับใส่สบาย Living Dead ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะด้านหลังก็ เป็นแบบนี้ครับ ก็ใครสนใจนะครับมีทั้งไซส์ เอ็กซ์ เอส S M L เอ็กซ์ แอล และ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับผมสั่งได้แล้วนะครับในทุกช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับอย่าลืมนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้เราต้องมีนะเพราะว่าทำมาแค่หนึ่งร้อยตัวเท่านั้นนะครับอ่าใครสนใจรีบสั่งจองครับผม ของพร้อมส่งได้เลยครับ